ในยุคที่สื่อก้าวไกล ทุกวัยต้องรู้เท่าทัน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงวัยมันรู้ทันสื่อ
โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุชัยนาท
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยข่าวท้องถิ่นผมเอสกลชัยมาประจำที่แล้วนะครับทางคลื่นของชมรมผู้ประกอบการวิทยุชัยนาทครอบคลุมทั่วโลกผ่านทาง fm ชัยนาท .com ครอบคลุมผ่านคลื่นหัวใจคุณผู้ฟังเป็นประจำเราพบกันทุกวันนะครับทางหน้าปัดวิทยุแห่งนี้ทางคลื่นฟังติดตามรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันที่3กุมภาพันธ์ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ หลายคนรู้จักแล้วหลายคนรู้แล้วสิใช่ไหมพอได้ซื้อดอกป๊อปปี้มาแล้วถูกต้อง วันนี้วันทหารผ่านศึกครับ
วันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เนื่องจากหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือหลังสงครามมหาเอเชียบูรพาสิ้นสุดลง มีทหารไทยจำนวนมากที่ถูกปลดประจำการ จึงได้มีเสียงเรียกร้องขอให้ทางการพิจารณาให้ความช่วยเหลือแก่ทหารเหล่านั้น ประวัติวันทหารผ่านศึกในปีพุทธศักราช 2490 กระทรวงกลาโหมอันเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในบ้านนี้โดยตรง จึงได้จัดตั้งหน่วยงานขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ทหารที่กลับจากปฏิบัติการรบ และช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในการรบ และกระทรวงกลาโหมได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น โดยได้ผ่านการเห็นชอบจากรัฐบาลและได้มีการประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2491 และจึงได้ยึดเอาวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2510 องค์การทหารผ่านศึกได้ปรับเปลี่ยนฐานะมาเป็นองค์การเพื่อการกุศลของรัฐและเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย โดยได้รับเงินอุดหนุนจากกระทรวงกลาโหมและเงินที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นครั้งคราว ความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกสงครามเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งของมวลมนุษยชาติชนต่างเผ่าต่างพันธุ์แสดงหาอำนาจโดยการสู้รบเบียดเบียนกันฝ่ายผู้รุกรานอ้างเหตุผลความจำเป็นต่างๆนานาฝ่ายที่ต่อสู้ขัดขวางก็ทำไปตามสิทธิและความรับผิดชอบของตนประเทศไทยเป็นชาติหนึ่งที่มีประวัติการสู้รบอันยาวนานมิใช่เพื่อรุกรานแต่เพื่อการปกป้องเอกราชอธิปไตยและดินแดนไว้ให้ลูกหลานสืบไปบรรพบุรุษของไทยต้องสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ชาวไทยทุกคนต่างรำลึกในวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของวีรชนไทยเมื่อถึงวาระอันสำคัญลูกหลานไทยทุกคนพร้อมที่จะแสดงความเคารพเพื่อเป็นการรำลึกและเทิดเกียรติของทหารผ่านศึกทุกนาย จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเกิดศึกสงคราม ชายไทยต้องถูกส่งออกไปทำการรบ เมื่อสำเร็จสิ้นสงครามก็กลับคืนสู่ภูมิลำเนาเดิม ต่อมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรบถูกปลดปล่อยอย่างกระทันหัน ทำให้เกิดความเดือดร้อนในการครองชีพ โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิต หรือทหารที่พิการทุพพลภาพ ดังนั้นเพื่อหาทางช่วยเหลือทหารผ่าศึกเหล่านี้ รัฐบาลไทยในสมัยนั้น ซึ่งมีพลเรือตรี ถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมเป็นผู้พิจารณาดำเนินการช่วยเหลือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาหาทางช่วยเหลือทหารกองหนุน เมื่อวันที่ 11 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2488 คณะกรรมการชุดนี้ได้ปฏิบัติงานโดยใช้สำนักงานและเจ้าหน้าที่ของกรมเสนาธิการทหาร ปัจจุบันคือกองบัญชาการทหารสูงสุด และได้พิจารณาจัดสรรเงินอุดหนุนจากงบประมาณของกระทรวงกลาโหมจำนวนหนึ่ง เพื่อให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการเหล่านั้น เนื่องจากปริมาณงาน ด้านการให้ความช่วยเหลือในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนอกประจำการมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น การดำเนินงานโดยคณะกรรมการไม่รัดกุมและเหมาะสมกับเหตุการณ์ รัฐบาลจึงจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้นเพื่อให้เป็นหน่วยงานถาวรทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกโดยตรง โดยได้มีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 ซึ่งถือเป็นวันทหารผ่านศึกตลอดมา ปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2510 สภาทหารผ่านศึก สภากลาโหมและรัฐบาลได้พิจารณาปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติเสียใหม่ เพื่อเป็นการขยายการสงเคราะห์ให้รวมไปถึงทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือนและพลเรือน ซึ่งได้กระทำหน้าที่ป้องกันหรือปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรทั้งภายในและภายนอกประเทศตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดและรวมถึงทหารนอกประจำการที่ไม่ได้ผ่านศึกด้วย และยังได้รวมมูลนิธิช่วยทหารและครอบครัวทหารที่ไปช่วยสหประชาชาติทำการรบณประเทศเกาหลีให้เข้ามารวมเป็นหน่วยเดียวกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน พระราชบัญญัตินี้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2510 ซึ่งเป็นฉบับที่ใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบัน
คุยข่าวท้องถิ่น คุยข่าวท้องถิ่น โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุชัยนาท
ในยุคที่สื่อก้าวไกล ทุกวัยต้องรู้เท่าทัน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงวัยมันรู้ทันสื่อ
ในปัจจุบันเรามักได้เห็นได้ยินข่าวกรณีที่มีผู้สูงอายุถูกหลอกให้ซื้อ ให้เชื่อ ให้แชร์ บางคนรอด บางคนพลาด ต้องสูญเสียเงินทองจำนวนมหาศาล แต่เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับพวกเรา เพราะวันนี้ป้าสำลี ลุงสมชาย ป้าหมาย และลุงศักดิ์จะมาชวนพวกเรามารู้จักคาถารู้ทันสื่อ หยุด คิด ถาม ทำ และจำให้ขึ้นใจ
ใจเรา ฉันเฝ้าอิงแนบแอบ
หายเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนไปไงมาไงหุยเข้ามาก่อนโอ้โหย ไม่ได้เจอนานสบายดีนะ
สบายดีคิดถึงมากเลยอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง ดื่มน้ำเพื่อน
มาก เพื่อน เรามีสิ่งดีๆจะมานำเสนอ ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ลงเงินก้อนแรก นั่งรออย่างเดียวเดี๋ยวเงินก้อนใหญ่ก็จะตามมา
โอ้เลยดีดีดีน่าสนใจน่าสนใจ
คิดดีแล้วเหรอครับลุง มันจำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นอย่างที่คิด เงินก้อนที่เก็บไว้จะไม่เหลือเลยนะ
คิดคือคิดถึงความจำเป็น ข้อดี ข้อเสีย ข้อจำกัด แล้วก็ผลกระทบที่จะตามมา
สนใจไหม
เออขอบใจมากเพื่อน ตอนนี้ยังไม่สนใจหรอกเอาไว้ก่อนนะ <laughs> คิด ไต่ตองมองความจำเป็นเห็นถึงผลกระทบจบที่ไม่เดือดร้อนใครด้วยคาถาคิด
ผู้สูงวัยจะไม่พลั้งเผลอหากมีสติในการใช้สื่อ ใช้คาถารู้ทันสื่อ หยุด คิด ถาม ทำ เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกสื่อโน้มน้าวได้ หยุด ยับยั้งตั้งสติ คิดจำเป็นหรือไม่ ถาม หาข้อมูลเพิ่มเติม ทำ ตัดสินใจอย่างรู้เท่าทันและรับผิดชอบ
ในยุคที่สื่อก้าวไกล ทุกวัยต้องรู้เท่าทัน วัยมันรู้ทันสื่อ
ป้าเล่น Facebook เนี่ยได้ประโยชน์หลายอย่าง มีความรู้อะไรนิดหน่อย ป้าก็จะโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็จะมีคนตาม อย่างป้าเพาะถั่วงอก ป้าก็จะสอนให้เพื่อนๆเพาะถั่วงอก แล้วป้าก็ได้พบเพื่อน เด็กๆก็มีผู้ใหญ่ก็มี แล้วก็ได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาตั้ง 50 กว่าปีได้เจอกัน แล้วเขาก็แวะเวียนมาหาป้า มันก็เป็นความสุขนะคะสำหรับคนที่มีอายุอย่างเรา ป้าว่านะไม่ว่าวัยไหน ต้องรู้จักการเล่น Facebook และรู้เท่าทันการเล่นออนไลน์ เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของออนไลน์ค่ะ
น้ำหมักป้าชอยอายุยืน100 ปี
หยุดอย่าหลงเชื่อง่ายๆ
ยาหมอบุญมีการันตีมะเร็งหาย
คิดให้ดีว่าเป็นไปได้ไหม
รวยง่ายๆแค่เอาเงินเกษียณมาฝากกับเจ๊
ถามข้อมูลให้ถ้วนที
เพียงสั่งซื้อกระทะวันนี้รับของแถมฟรีๆไปเลย
ทำตามหรือไม่ตัดสินใจดีๆสารพัดเรื่องไม่น่าไว้ใจพวกเราชาวสูงวัยอย่าหลงเป็นเหยื่อหยุดคิดถามทำรู้เท่าทันสื่อ
อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมีเป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปี อายุมากอยากกินไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปีรักอายุมากอยากกินไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวี ให้สดใส วัยชรา
สร้างภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันสื่อ ไม่ว่าจะช่วงวัยไหนก็ตาม เด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยก็สามารถตกเป็นเหยื่อและหลงเสพสื่อชวนเชื่อกันได้ ในเมื่อสื่อการเรียนการสอนเปลี่ยนไป ผู้ปกครองจำเป็นจะต้องสอนอธิบายให้เด็กๆมีความเข้าใจ ให้รู้จักแยกแยะสื่อที่ดีกับสื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ออกจากกันให้ได้อย่างชัดเจน และควรมีความสามารถในการเรียนรู้เลือกที่จะรับแต่สิ่งที่ดี เนื่องจากเด็กๆในช่วงวัยนี้มีการรับรู้ที่ว่องไว จึงถือเป็นสิ่งสำคัญ ควรหันมาใส่ใจให้มากขึ้น
ในยุคที่สื่อก้าวไกล ทุกวัยต้องรู้เท่าทัน วัยมันรู้ทันสื่อ